ภาพค่ะ แล้วก็ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ถึงคุณจะเพิ่งจบมาใหม่ แต่คุณเก่งมากเลยนะคะ แต่ก็เสียดายมากเลย ที่คุณจบวุฒิการศึกษามา ไม่ตรงตามที่บริษัทเรากำหนดไว้ งั้นฉันจะรับคุณสองคนเข้าทำงานที่นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณนุ๊ก
ท่านประธานคะ สวัสดีค่ะ
ฮะ
ท่านประธาน
ท่านประธานเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ นี่คือคุณมายเป็นเจ้าของบริษัทนี้นะคะ
คนที่จะได้รับผิดชอบสินค้าตัวนี้ ไม่ใช่พวกเขาสองคนหรอกนะคะ
ทำไมหรอคะท่านประธาน
เพราะว่าพวกเขาสองคนเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะอยู่ในบริษัทของเรายังไงล่ะคะ ก่อนหน้านี้ฉันปลอมตัวไปเป็นขอทาน เพื่อที่จะทดสอบคนที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ และคนที่มีคุณสมบัติเพียงพอและเหมาะสมกับบริษัทของเรามากที่สุด ก็คือคุณค่ะ
ฉันเหรอคะ ทำไมถึงเป็นฉันล่ะคะ แต่ว่าฉันไม่มีประสบการณ์การทำงานอะไรเลยนะคะ ฉันเพิ่งจบมาใหม่อ่ะ แล้วฉันก็ไม่มีคุณสมบัติแบบที่บริษัทของคุณต้องการด้วยอะค่ะ
ฉันไม่ได้ต้องการคนที่เรียนจบสูงๆ แต่ฉันต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์มากกว่าค่ะ ต่อให้เรียนจบสูง หรือว่าจบนอกมา แต่ไม่ได้เป็นคนดี การศึกษาที่เรียนมาทั้งหมด มันก็ไร้ค่าสำหรับฉัน พวกคุณสองคนไม่ใช่แค่จะไม่มีงานทำในบริษัทของฉันนะคะ แต่บริษัทในเครือของฉันทุกกิจการ พวกคุณก็จะไม่ได้มีสิทธิ์เข้าทำงานด้วยเหมือนกัน คนอย่างพวกคุณ แม้แต่ขอทาน คุณยังขโมยเงินได้ ถ้าเกิดฉันปล่อยให้คุณเข้ามาในบริษัทของฉัน คุณจะเอาอะไรจากบริษัทของฉันไปบ้างล่ะคะ ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ไม่มีอยู่แม้แต่นิดเดียว เอาเงินของฉันวางไว้ที่โต๊ะ แล้วก็รีบไสหัวออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ๋อ คุณไม้คะฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณไม้
คุณไม้ครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ คุณไม้ให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ คุณไม้
เชิญค่ะ เอาเงินวางไว้ที่โต๊ะ แล้วออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภ.ให้มันลากตัวพวกคุณสองคนออกไปนะคะ
เอาหลีกดิ